จ้าจ้า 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 อะไรเนี่ยลูกอะไรเนี่ย อะไรคะ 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 อะไรอะลูก อะไรเจออะไรเจออะไรเจอ มองกล้องเหรอลูก มองกล้องด้วยเหรอ ตาเอ๋ยังตาเอ๋ยิ้มหน่อยยิ้มสวยๆยิ้มสวยๆยิ้มสวยๆหน่อย ยิ้มสวยๆหน่อยที ยิ้มสวยๆยิ้มจ้ายิ้มจ้าสิ ทำหน้าเหมือนหมาสงสัยเลยเว้ย ยิ้มจ้าสิลูกยิ้มจ้า ยิ้มจ้า ยิ้มจ้า โอ้ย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 ยิ้มจ้า ยิ้มจ้าแล้วยิ้มจ้า เออ ยิ้มยิ้มยิ้ม อืม อืม โอ้แง่ร้องไห้แล้วร้องไห้แล้วเงี้เงี้ เงี้ โอเคไหม โอเคไหมคะโอเคฮะ อืม โอ้ร้องไห้แล้ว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 โอ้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  ขาหมูขาหมูขาเบลเลอร์เลยขาหมู ดูขาหมูเบลเลอร์เลยขาหมูเบลเลอร์เลยร้องไห้แล้วร้องไห้แล้วโอ้กินนมกินนมกินนมไอ้กินนมกินนมกินนม